ความก้าวล้ำทางวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพชีวิตและอายุขัยอันยืนยาวของมนุษย์ ความเชื่อที่ว่าการกินอาหารครบ 5 หมู่ ออกกำลังกายและพักผ่อนอย่างเพียงพอ ไม่ใช่คำตอบทั้งหมดของการหลีกหนีโรคภัยไข้เจ็บ หรือมีอายุยืนยาวอีกต่อไป งานวิจัยและพัฒนาทางวิทยาศาสตร์เพื่อการรักษาเคยเป็นคำตอบของการมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้น แต่ความจริงแล้วการรักษาเมื่อเกิดโรคภัยไข้เจ็บ มักก่อให้เกิดความสูญเสียทั้งสภาพจิตใจและเม็ดเงินมหาศาล ด้วยเหตุผลดังกล่าวจึงนำมาซึ่งการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ โดยมีเป้าหมายเพื่อการพัฒนาวิธีป้องกันและดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่อง และหนึ่งในศูนย์วิจัยพัฒนาระดับโลกที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อตอบโจทย์ทุกเหตุผลที่กล่าวมา นั่นก็คือ Genomics International Asia Pacific ผู้นำด้านการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของมนุษย์ที่สมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งในอาเซียน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ลิซ่า ลิซาเบธ แซดเลอร์ ลีนานุชัยค่ะ เพื่อเป็นการปลดล็อกข้อสงสัยจากคำกล่าวเมื่อสักครู่นี้นะคะ วันนี้ลิซ่าก็เลยมาอยู่ที่นี่ค่ะ Genomics International ซึ่งเป็นแลบวิจัยและพัฒนานวัตกรรมเพื่อสุขภาพและความงามที่มีมาตรฐานระดับสากลค่ะ แลบแห่งนี้นะคะ ทั้งทันสมัยแล้วก็ครบวงจรที่สุดแห่งหนึ่งในโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ หลายคนได้ยินชื่อนี้นะคะ Genomics International อาจจะสงสัยว่าที่นี่คืออะไร วันนี้ค่ะลิซ่าขอรับหน้าที่พาทุกท่านมาชมกันเลยนะคะว่าที่ Genomics International เขาทำอะไรกันบ้างตามมาเลยค่ะ Genomics International คือแลบวิจัยและพัฒนาที่ทันสมัย มาตรฐานสากล มีทีมนักวิทยาศาสตร์ที่มีความเชี่ยวชาญจากทั่วโลก เพื่อวัตถุประสงค์หลัก 2 ด้านได้แก่ เป็นแลบวิเคราะห์และควบคุมคุณภาพผลิตภัณฑ์ ยา อาหาร เครื่องสำอาง สารเคมี ทั้งด้านกายภาพ เคมี ชีวภาพ และยังเป็นแลบวิจัยพัฒนาเกี่ยวกับสารอาหารที่มีผลต่อการแสดงออกของยีนมนุษย์ รวมถึงสารสกัดนวัตกรรมใหม่ๆ ที่สามารถนำไปใช้ได้กับผลิตภัณฑ์อาหารทางการแพทย์ อาหารเสริม ยาสมุนไพร และผลิตภัณฑ์ในกลุ่มเวชสำอาง แค่ได้เห็นภาพและข้อมูลของ Genomics International ก็ตื่นเต้นแล้วนะคะ ตอนนี้ลิซ่าชักอยากจะเห็นกับตาตัวเองแล้วค่ะว่าเครื่องมือแลบของที่นี่และนักวิทยาศาสตร์เขาทำงานร่วมกันยังไง เราเข้าไปดูในแลบกันเลยดีกว่าค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะลิซ่าได้ผ่านขั้นตอนแรกค่ะ ก็คือการเตรียมตัวแล้วก็ทำความสะอาดตามมาตรฐานเรียบร้อยแล้วนะคะ และตอนนี้ลิซ่าก็อยู่ในส่วนของห้องแลบจริง ๆ แล้วค่ะ น่าตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเราจะได้เห็นทั้งเครื่องมือแลบนักวิทยาศาสตร์แบบใกล้ชิดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกับผู้รู้ดีกว่าค่ะว่าแต่ละส่วนของห้องแลบนี้เนี่ยเขาทำงานกันยังไงบ้างตามมาเลยค่ะ Hi, could you please explain the purpose of this lab and also introduce to us some of the equipments, please?
The main purpose of this lab is a chemical analysis of any products, including food and cosmetic products. The analyzing process is what we're doing here. I am now preparing lab analytical analysis of ingredients and components of food supplements and cosmetic products which were sent to us by the customers. The substances which are not allowed to be used according to the Thai FDA, such as sibutramine, transamine, hydroquinone, steroids, need to be analyzed by using an advanced test and technology. The inductively coupled plasma mass spectrometry equipment is only a few of advanced analytical equipments available in Thailand.
แค่ส่วนแรกของแลบนะคะ พอฟังจบถึงกับต้องร้องโอ้โหเลยค่ะ นี่เรียกได้ว่าถ้าผู้บริโภคที่เคยหลงเชื่อโฆษณาสรรพคุณเกินจริงของอาหารเสริม หรือเครื่องสำอางที่ใส่สารต้องห้าม หรือถ้าคุณคือนักธุรกิจที่เคยโดนโรงงานผลิตขายสูตร และคุณภาพผลิตภัณฑ์เกินกว่าที่ผลิตให้จริง Genomics International ถือว่าเป็นทางออกที่ทำให้คุณรู้เท่าทันโรงงานผลิตได้เลยทีเดียวค่ะ และตอนนี้ค่ะลิซ่าก็อยู่ในส่วนที่ 2 แล้วนะคะ ห้องนี้ถ้าดูจากข้างนอกนะคะ ดูเหมือนว่าจะเป็นห้องที่มีการควบคุมพิเศษแตกต่างกว่าห้องอื่นๆค่ะ อยากรู้ว่าห้องนี้เขามีไว้ทำอะไรงั้นเราไปถามข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตบุกมาถึงในห้องแลบนี้เลยนะคะ ห้องนี้มันดูพิเศษมากเลยค่ะ บอกให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าจริงๆแล้วห้องแลบนี้มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรคะ
ครับจริงๆแล้วแลบส่วนนี้นะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้วิเคราะห์คุณภาพของผลิตภัณฑ์รวมถึงการทดสอบต่างๆทางด้านจุลชีววิทยาครับ เช่นพวกการหาปริมาณนะครับระบุประเภทของเชื้ออันตรายที่ปนเปื้อนในผลิตภัณฑ์การทดสอบความคงทนต่อเชื้อของผลิตภัณฑ์เป็นต้นครับ
และที่เราเห็นบนจอภาพตอนนี้ค่ะ คือเราทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้คือกำลังตรวจสอบประเภทของเชื้อและนับปริมาณโดยใช้เครื่อง Automate Colony Counter ครับ
อย่างที่ลิซ่าเห็นตอนนี้บนจอนี่คือเชื้อเหรอคะ
ใช่แล้วครับ ที่เห็นบนจอนี้คือเชื้อโปรไบโอติกเป็นเชื้อที่ดีครับไม่มีอันตรายอะไรครับ
โอเค วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอด้วยนะคะ ที่มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับแลบห้องนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
โอ้โห ห้องอื่นนะคะลิซ่าเห็นอุปกรณ์เห็นเครื่องมือที่ทันสมัยก็ว่าน่าตื่นเต้นแล้วนะคะ แต่ว่าห้องนี้พิเศษก็อยู่ตรงที่วิวเนี่ยแหละค่ะ โอ้โห แปลกตาไปจากห้องแลบที่ลิซ่าจินตนาการไว้ในตอนแรกมากเลยนะคะ เห็นแล้วอยากจะทำงานในห้องนี้มากๆเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราไปคุยกับนักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญกันก่อนนะคะ ว่าห้องนี้เขามีไว้เพื่ออะไรแล้วก็มีอุปกรณ์อะไรกันบ้างนะคะ Hello, could you please explain to us the purpose of this lab, please, and also the details of each equipment?
The main purpose of this lab is producing chemical analysis for any kind of food or cosmetic product. As you can see here currently, the analyzing process is what we are doing now. Infrared moisture balance is used to measure the moisture content of the raw materials. The microscope is for measures of size and in order to specify the kind of product. The overhead stirrer dilutes certain liquids. It's for the dissolution process. The viscometer is in order to measure the viscosity. Dissolution profile stimulates the breakdown process of products within the gastrointestinal tract to assess the efficiency of a substance to be absorbed in the body. The hardness test and friability test in order to test the hardness and erosion of the product. The pH meter measures the acidity of the product, which is necessary and required in this process.
และตอนนี้ค่ะลิซ่าก็มาอยู่ในส่วนที่สำคัญที่สุดของ Genomics International Lab แล้วนะคะนั่นก็คือส่วนของงานวิจัยและพัฒนาค่ะ ที่นี่นะคะเรามีทีมนักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญมาอยู่ร่วมกัน เพื่อพัฒนาสารสกัดนวัตกรรมใหม่ๆนำไปใช้ในผลิตภัณฑ์อาหารทางการแพทย์ อาหารเสริม ยาสมุนไพร เวชสำอาง และโภชนาการด้านโภชนะพันธุศาสตร์ค่ะ เรียกได้ว่าเขาวิจัยกันตั้งแต่เทคโนโลยีสารสกัดไปจนถึงยีนในมนุษย์เลยทีเดียวค่ะ ส่วนของการวิจัยพัฒนาสารสกัดนวัตกรรมใหม่ และเทคโนโลยีที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพที่ตอบโจทย์กับตลาดในปัจจุบันและอนาคตของธุรกิจอาหาร ยาสมุนไพร ตลอดจนผลิตภัณฑ์ในกลุ่มเวชสำอางค่ะ ด้วยความมุ่งมั่นที่จะยกระดับผลิตภัณฑ์ในกลุ่มต่างๆ เหล่านี้ให้มีคุณภาพ ประสิทธิภาพ และความปลอดภัยสูงสุด เพื่อเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันของผลิตภัณฑ์ในตลาดสากล ส่วนงานวิจัยและพัฒนาเวชสำอาง Genomics International ยังมีความโดดเด่นในเรื่องการพัฒนาสูตรเครื่องสำอาง โดยมุ่งเน้นพัฒนาสารที่มีประสิทธิภาพ และการใช้สารออกฤทธิ์ที่ผสมอยู่ในปริมาณเหมาะสมทำให้สามารถเกิดการเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างของเซลล์ผิวหนังได้คล้ายยา เพื่อรองรับกับความต้องการตลาดผลิตภัณฑ์สกินแคร์ที่กำลังเติบโตอย่างมากในปัจจุบันค่ะ ส่วนงานวิจัยและพัฒนาด้านโภชนะพันธุศาสตร์ ที่ถือว่าเป็นสิ่งที่ทั่วโลกกำลังจับตามอง เพราะว่าเป็นการพัฒนาสารอาหารที่ตอบสนองได้ถึงระดับยีนของมนุษย์ โดยการใช้สารอาหารเฉพาะเข้าไปควบคุมการแสดงออกของยีนที่เป็นต้นกำเนิดของการเจ็บป่วย และโรคต่างๆ เช่นโรคมะเร็ง เบาหวาน โรคอ้วน เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาสุขภาพของมนุษย์ในระดับยีนได้เลยทีเดียวค่ะ สิ่งที่ดิฉันและทุกท่านได้เห็นในวันนี้นะคะ คงจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่า Genomics International ได้กลายเป็นหนึ่งในผู้นำด้านการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมเพื่อสุขภาพและความงามที่มีความพร้อมในทุกๆด้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่เครื่องมือที่ทันสมัย ทีมนักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญ พร้อมรองรับการเติบโตอุตสาหกรรมด้านสุขภาพและความงาม เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนอย่างแท้จริงค่ะ สวัสดีค่ะ